เงินหมดเลิกเลย
ไม่ เราไม่ไม่ไป turn pro ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเล่นพนันแล้วกินเขาไม่ได้ไม่
เ
โอ
สะดวก
ออ้
มีลูกเล่นลูกชนด้วย
ค่ะใช่
ถามหน่อยแรงดีขนาดไหน driver หนึ่งนี่ไดนี่ได้กี่หลา
ก็สองร้อยขึ้นค่ะ
โอ้โห
สองร้อยหลาขึ้นค่ะ
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่พาสามใช้ driver นะแม่
แซ sand wedge ก็ร้อยหลา
โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆ
โอเก่งนะ
ค่ะเมื่อกี้ที่แม่เต้นใช่ไหมคะ
จ้ะ
เต้นสิบเพลงก็ไม่เหนื่อยค่ะ
โอ้โหเฮ้ยเก่งเลย
ค่ะ ค่ะเอ่อเช้ามานะคะ เนื่องจากว่าเราเป็นนักกีฬานะคะพื้นฐานเช้ามาเนี่ยจะเดินเลยค่ะ
ครับ
รอบในหมู่บ้านประมาณ
ครับ
หกกิโลนะคะหกกิโลค่ะ
หกกิโล
และแม่เป็นคนไม่ดื่มกาแฟนะคะ
ครับ
แล้วก็ไม่ดื่มแอลกอฮอล์นะคะ
ครับ
เราจะปั่นผลไม้ใส่นมเปรี้ยวนะคะ แล้วก็ใส่น้ำผึ้งใส่งาดำงาขาวอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ปั่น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 กินแทนอาหารเช้า แล้วก็จะระบายท้องได้ดีมากทุกท่านลองไปทำดูนะคะค่ะ
โอ้โห เอา
ค่ะส่วน
หมดหมดคำถามแล้วดร
เดี๋ยวคุณแม่ขอพูดได้ไหมคะ
เชิญเลยเชิญเลย
เออเออเออ
เผื่อว่าท่านจะได้เอาไปปฏิบัติตามได้นะคะทำไมแม่ถึงสุขภาพดีนะคะ
ครับ
ไม่เคยหาหมอไม่เคยป่วยเลยค่ะ เอ่อโอเค อาหารกลางวันก็จะหนักนิดนึงแต่ส่วนใหญ่ก็จะชอบส้มตำแต่อาหารเย็นเนี่ยจะเป็นผักนะคะ ข้าวจะนิดหน่อย ส่วนมากจะหนักไปทางผักก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วออกกำลังกายทุกวันนะคะ ทุกท่านเลยนะ
โอ้โห
ยืด ยืด
อันนี้ผมเชื่อเลย
ลงยืด
ผมอยู่ข้างหลังดูเตะ
แค่อย่างเงี้ยคุณอยู่บ้าน คุณไม่ได้ออกไปออกกำลังกายข้างนอกบ้านคุณทำที่บ้านก็ได้เดินรอบเตียงก็ได้ค่ะ
ครับ นอนรอบเตียง
แล้วแต่ความสามารถของคุณนะคะ
ครับ
ว่าจะทำได้กี่ครั้งแล้วก็จะค่อยเพิ่มปริมาณไปเองนะคะ
ครับผม
ค่ะ
โอเคครับ
เอาละครับขอบคุณคุณแม่หมายเลขยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าครับ
ขอบคุณมาก
นะครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
โอ้โห
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับคุณแม่ครับโอ้โห
โอ้โห เอาแล้วครับ
ผมบอกผมบอกเลยนะคุณกอบโชค
ว่า
สมน้ำหน้ากรรมการนะ ผมบอกผมพูดได้ประโยคเดียวฮะ